และแต่งตัวมาซะเต็มรองเท้าหายค่ะ
แล้วตกลงกลับยังไงครับ
ปีแรกวาเลนไทน์แรกของการเข้ามหาลัยได้ดอกไม้
โอ้โห
ครั้งแรกในชีวิต
ในชีวิต
ยังไงฉันก็ได้กิน
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเชอร์แตมเมอร์กันอีกครั้งนะคะ ในรายการพ่อมดพาไปค่ะ โอ้โห แค่ชื่อเมื่อกี้ก็น่าจะเดากันได้แล้วหน่อยๆหรือเปล่า วันนี้แตมก็พาคุณผู้ชมนะคะ มาที่ร้านที่แบบมีกลิ่นอายแบบหวานอบอวลของเทศกาลแห่งความรักที่กำลังจะมาถึงค่ะทุกคน แต่ว่าร้านสวยขนาดนี้เชอร์แตมเมอร์ไม่พลาดที่จะถ่ายรูปแน่นอนค่ะ ไปติดตามกันได้ใน IG ด้วยนะ มาดูกันดีกว่าค่ะว่าจะมีมุมถ่ายรูปสวยๆหวานๆกันตรงไหนบ้างตามมาเลยค่ะ มีคนมาจัดให้เราด้วย
เฮ้ยทำไมไม่ถ่ายแล้วมั้งนะ
เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้พี่จิ๋วไปนั่งอยู่หน้าบ้านมันจะเหมือนคล้ายๆติดจุเอี๊ยะพอดีเลย
สำหรับตอนนี้นะครับ ก็เป็นช่วงที่มีถึง2เทศกาลเลย ก็คือตรุษจีนกับวาเลนไทน์ใช่ไหมพี่จิ๋ว
แดงแดงแดง
แต่งตัวมาสักขนาดนี้
<laughs> ต้องเล่าก่อนแล้วแหละต้องเล่าก่อนแล้วแหละ
พี่จิ๋วช่วยเล่าความประทับใจหรือความทรงจำที่ไม่มีวันลืมเกี่ยวกับตรุษจีนให้ฟังหน่อยได้ไหม
ก่อนที่จะเล่าเรื่องประสบการณ์อ่ะช่วยบอกหน่อยได้ไหมว่าอะไรเป็น
ได้เลยนิก
inspiration ในการใส่ตุ้มหูแบบนี้อ่ะพี่
<laughs> โคมไฟติจูเอียะไงคะ
ให้เห็นชัดๆเห็นชัดๆดู
แบบว่าเป็นอะไรที่เห็นแล้วต้องซื้อเลยให้มันรู้เลยว่าตรุษจีน
เคารพบูชากราบไหว้
<laughs> ต้องกราบไหว้นะคะ <laughs> จะเล่าให้ฟังมันมีอย่างนี้นะทุกเทศกาลตรุษจีนเนี่ยจะต้องไปไหว้เจ้ากับหม่าม้าตลาดพลูเนี่ยจะมีโรงเจอยู่โรงเจหนึ่งซึ่งแบบเข้าไปเนี่ยก็เป็นเหมือนศาลเจ้าทั่วๆไปก็ต้องถอดรองเท้าเข้าไปเพื่อที่จะไปไหว้เจ้าข้างในแหละถ้าข้างในก็ค่อนข้างกว้างก็เดินเดินเดินไหว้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 ทุกจุดจนขากลับเนี่ยออกมาก็แบบว่าเป็นอะไรที่แบบทุกคนเขาก็ใส่รองเท้าเดินออกไปคุณพระรองเท้าหายและแต่งตัวมาซะเต็มรองเท้าหายค่ะ
แล้วตกลงกลับยังไงครับ
ก็จะใส่ยังไงก็คู่ไหนก็ได้ไงก็ต้องไปไม่งั้นลงเดินเท้าเปล่าไงทำยังไงอะคะ
แถวบ้านเรียกว่าเทิร์น
แบบคู่ไหนก็ได้สวยไม่สวยหัวจรดเท้าต้องเต็มแต่รองเท้าไม่สวยช่างมันต้องมีรองเท้าใส่กลับบ้าน
อ๋อ นี่ก็เลยเป็นประสบการณ์ที่ไม่มีวันลืมเลย
ไม่ลืมรองเท้าหายแต่งตัวตั้งแต่เช้าอะคิดดูสิ
รองเท้าหายที่โรงเจอะ พอแล้วเราเปลี่ยนเรื่องดีกว่าเราเอา feel โรแมนติกมั่งดีกว่าเดี๋ยวมันจะฮากันเกินไปละเชิญแตมเล่าประสบการณ์
<laughs>
ที่ไม่มีวันลืม
อือหื
และขอเป็นวันวาเลนไทน์
อ
ได้แต่จริงๆอ่ะมี2อันขอสั้นๆได้ปะขอ2อัน
เล่ายาวๆก็ได้นะครับเล่ายาวๆเลย
ยาวๆ
แหมที่ของฉันละสั้นใช่นะ
โอเคยาวๆใช่ไหมอันแรกนะคะอันที่หนึ่งเลยก็คือแตมต้องบอกก่อนว่าแตมเป็นเด็กที่เรียนมากับโรงเรียนหญิงล้วนมาตั้งแต่เด็กเลยเพราะฉะนั้นนะโอ๊ยเจอผู้ชายไม่มีเราเจอแต่ผู้หญิงผู้หญิงตอนตั้งแต่อนุบาลมาเลยอะจนแบบว่ามัธยมปลายแตมก็คือได้ของขวัญวันวาเลนไทน์ทุกปีนะขอบอกแต่ได้จากใครได้กับคุณแม่ค่ะ
<laughs> จากผู้หญิง อ๋อ
ได้จากคุณแม
<laughs>
อ๋อ่
ไม่ผู้หญิงได้จากคุณแม่คุณแม่คือเป็นคนที่ซื้อดอกไม้ให้ทุกวาเลนไทน์จริงๆอันนี้คือเรื่องจริง
อ๋อโอเคโอเค
อันนี้เขาเรียกรัก
เลยแตมก็จะเก็บดอกไม้อันนั้นอะไว้เลยนะไม่คือแบบเก็บปุ๊บถ่ายรูปแล้วทิ้งไม่ใช่นะแตมเก็บจนกว่ามันจะแห้งแล้วเสร็จแล้วค่อยทิ้งแตมจะเป็นคนแบบนี้ตลอดอันนั้นแหละคือประทับใจมากทีนี้อีก
ยาวไปแล้วยาวไปแล้ว
อยู่
อันหนึ่งอันนี้นะคะก็คืออย่างที่บอกเป็นหญิงล้วนใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเรานี่โสดสนิทมาเลยจ้ะ
<laughs>
ยันแบบว่าเข้ามหาลัย
อ๋ออ๋อเข้าใจเข้าใจ
ยันเข้ามหาลัยเลยปีแรกวาเลนไทน์แรกของการเข้ามหาลัยได้ดอกไม้
โอ้โห
ครั้งแรกในชีวิต
ในชีวิตเลย
จากผู้ชายแล้ว
จากผู้ชายแล้วจากผู้ชายคุณจากผู้ชายแล้วเป็นอะไร
โอ้โหสำเร็จ
<laughs>
ที่แบบประทับใจมากจริงๆมีรูปให้ดูด้วยหลักฐานค่ะ
เอาหลักฐานมาให้ดู
ไหนอะไหน
ใส่ชุดนักศึกษาด้วยที่มหาลัยเห็นไหมข้างๆข้างๆใครก็ไม่รู้ก็แบบเพื่อนคนไหนโสดนะก็เดินยิงๆออกไปเลยถือดอกไม้ช่อหนึ่ง
ช่อใหญ่ด้วยช่อใหญ่ด้วย
ใช่ไหมใช่
เขา
เรา
ไหม
มาให้ถึงมหาลัยเลย
ทำได้แล้ว
สวยๆเลิศเลิศเชิดเชิด
เราทำได้แล้วเราก็สะบัด
สะบัดบ๊อบสะบัดบ๊อบ
ฉันมีดอกไม้แล้ว
<laughs>
<laughs> ประมาณนั้นค่ะประมาณนั้นของแตม
อ๋อโอเคครับ
โอ้ยน้าจิ๋วนั่งฟังมาเนี่ยยังไม่ทันไรเลยหิวแล้วเนี่ย
โอ้ยต้องไปกินกันแล้วล่ะค่ะน้าจิ๋วเพราะฉะนั้นไปชิมกันเลยไหม
ไปค่ะ
น้าจิ๋วคะอาหารเต็มโต๊ะไปหมดเลยน้าจิ๋วพร้อมหรือยังอะ
พร้อม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
พร้อม
คือตอนนี้เรามีตั้ง7เมนูอ่ะ
อ่า
กินกันสองคนเอางี้ดีกว่าถ้าให้เลือกได้สามเมนูเนี่ย
อือหือ
เลือกอะไรกันบ้าง
แตมขอเลือกก่อนได้ไหมอะเด็กอะ
อื ม
เลือกเลย
ก็ได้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 
อ่ะ
โอเคทีนี้นะคะน้าจิ๋วแตมอยากกินจริงๆนะแตมขอเป็นเมนูนี้เลยซุปเห็ดน่ากินขอแล้วก็แตมขอเป็นตรงนู้นเลยข้างๆนะจิ๋วสโคนแตมนี่แบบสโคน
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
lover จริงๆแล้วก็อีกเมนูหนึ่ง3ใช่ไหมคะ3
ของโปรดของโปรด
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นตรงนั้นเลยค่ะจานใหญ่ที่สุด
โอ้ยอยากกินอันเดียวกับเราเลย
น่ากินกิน สุดๆขอเลยอันนั้นค่ะ
อ่ะพี่จิ๋วเลือกอะไรครับ
<laughs> พี่เลือกอันนี้
spicy แซลมอนโอเค
แล้วก็อันนี้นะคะ
สปาเกตตี้กุ้ง
ชอบแบบเดียวกับแตมเลยคืออันนี้ค่ะ
น่ากิน
ชอบเหมือนกันอย่างหนึ่ง
ใช่
งั้นเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวให้กินกันคนละสามอย่างแล้วเอาซี่โครงไว้อันสุดท้าย
เอาก็คือยังไงเราก็กินด้วยกันแชร์กันอันสุดท้าย
เดี๋ยวเรา ไม่ครับเราจะมาลุ้นกันว่าใครจะได้กินซี่โครง
อ่าอีกแล้ว
โอ้ย
ต้อง ต้องมีการวัดดวงนิดนึง
<laughs>
แตมขอเริ่มก่อนนะ
ได้เลยอยากกินอันไหนเอาเลยค่ะ
โอเค อะก่อนอื่นที่เราจะเริ่มกินค่ะนะจิ๋วอย่าลืมเราต้องถอด face shield ก่อนไม่งั้นกินไม่ได้
โอเค
แล้วหลังจากนั้นค่ะนะจิ๋วตอนนี้ไวรัสเต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้น
ใช่ใช่ใช่
แอลกอฮอล์มา
ได้เลยค่ะ
ปีดโอเค
โอเค
แต้มด้วยเอาให้สะอาดกันค่ะ
โอ้โหกลิ่นดีมากเลย อ่า
ขอก่อนเลยค่ะเมนูแรกแต้มขอเป็นลองซุปเห็ดก่อนละกันอะหุยข้นมากเลยอะมามันต้องข้นอะต้องนัว
เป็นไง
เห็ดทรัฟเฟิลป่ะเนี่ย ฟิน
ดูหน้าสิดูหน้า
ละมุน
ดูหน้านาง
ละมุนละมุนมาก จองนะ
<laughs> งั้น
โนนะจองไหนนะจิ๋วเอาเมนูไหนคะ
นะนี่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 อันนี้เลยเดี๋ยวเราราดน้ำก่อน
โอเคอันนั้นต้องมีน้ำยำด้วยมา spicy salmon
น้ำยำนะคะ
โอเคค่ะราดเลยราดให้ทั่วอุ้ยน่ากินจัด คือแบบผักเยอะมากอะ
นี่ดูสิคะ ความเนื้อนี่ เนื้อเด้
น่าฟินขนาดนี้
ง เด้งเด้งอ่ะ
ทีเนี้ยเมนูของแตมค่ะนะจิ๋วมันไกลไกลเมื่อกี้แตมราดให้แล้วนะจิ๋วค่ะช่วยแตมหน่อยค่ะ
อื ม แล้วเดี๋ยวตักให้มั่ง
ตรงมันบดเน้นๆมันบดมันบดโอเคพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
นี่โอเค เดี๋ยวเค็ม
โอเค อุ้ยเคไม่ต้องชิ้นใหญ่มากโอเคได้แล้วค่ะประมาณนั้นโอเค
ดูความเนื้อนะนี่
เราจะลองหั่นไก่นะแล้วก็แบบเอาจิ้มกับมันบดเพราะเนี่ยเมื่อก่อนอะเวลาแตมกินใช่ป่ะเวลาไป Thanksgiving อะค่ะที่อเมริกาเขาก็จะมีไก่แบบนี้กินกับมันบดใช่ไหมแล้วก็ราดน้ำเกรวี่
อืม อืม
อารมณ์เดียวกันเลยเนี่ยลองชิมดู
อืมอืมอืม
เมืองไทยไทยแลนด์จะเป็นยังไง
อืม อืม
มันบดที่นี่เนื้อดีนัวเนยนมหอม
อืมไม่ได้แล้วเมนูต่อไปเลยค่ะไม่น้อยหน้านะคะอันนี้ค่ะ
สปาเกตตี้กุ้งค่ะ
สปาเกตตี้ ดูสิคะคุณผู้ชม
โอ้ยเน้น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 
อืม
เอ้ยดูดีอ่ะดูแบบไม่มันด้วยอ่ะ เป็นไง แค่รู้ก็รู้แล้วค่ะแค่ดูก็รู้แล้ว
นุ่มเส้นนุ่ม
โอ้ย
กลิ่นแบบ
อยากกินมั่ง
เครื่องอ่ะเข้าไปในเส้นเลยอ่ะ
เรามาลองของหวานกันบ้างดีกว่าอันนี้เป็นสโคนโหสโคนเขาทำมาแบบ
โคน ได้ข่าวว่าเป็นของโปรด
prop ดูน่ารักใหญ่ใหญ่ใหญ่ไปหั่นเดี๋ยวแต้มขอหั่นสโคนก่อนนะคะ
แต่มันก็มีความน่ากินเนาะ
มันใหญ่มันใหญ่เอ้ยมันน่ากินเลยแหละมันน่ากินเลย
ดูแบบว่า
ให้คุณผู้ชมดูก่อนดีกว่า
เออ
อุ้ยมันน่ากินมันน่ากินเดี๋ยวดึงไปดึงมาจะไหลแล้วเนี่ย
อื้อหื อ <laughs> น้ำลายนะ
โอเคมาเดี๋ยวจะเริ่มแล้วนะคะเนื้อสโคนร้านนี้ไม่แตกเละคือสโคนอะบางทีแบบถ้าเราทำไม่เป็นอะมันจะแตกนะนี
แต่ดูจากเนื้อมันก็รู้เลยนะว่าแบบเนื้อดีอ่ะแบบข้างในเนี่ยเนยเยอะ
่ เนื้อดีมันไม่แตกมันไม่แตกคือแบบดูนัวชอบ
นิ่มๆนิ่มๆ
อย่างนี้เราต้องลองแหละเดี๋ยวแต้มขอโอ้โหเขาหอมเนยมาแล้วเราก็
เขาชอบชีสค่ะชีสอันดับแรก
เนยค่ะเนยป้ายไปอีกป้ายมันไปอีก
<laughs> ไปอือ
เนี่ยแหละคำนี้แหละทุกอย่างมีทั้งเนยทั้งสตรอเบอรี่ทั้งสโคน
เออ อือหือ อืม เป็น
บอกเลยว่าไม่ต้องรอกินเป็นของหวานอะคือสามารถกินแบบว่าเป็น side dish ได้เลย ส่วนความหวานอะได้มาจากซอสสตรอเบอรี่แล้วก็บลูเบอรี่ซึ่งไม่หวานมากเลยเป็นความธรรมชาติมาก
อันนี้เลยนะนะจิ๋วลืมชื่อ
พานาคอตต้าสตรอเบอรี่
โอ้โหดู
ลองดู
ลองชิมพร้อมสตอเหมาะกับเราค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะชิมให้อย่าอิจฉานะ
อยากกินบ้างอะ เน้นเน้นเน้น เป็นไงบ้างไม่รู้
อร่อยอ่ะ
โอ้ยเสียงดังขนาดนี้มันอร่อยจริงแล้วแหละ
อร่อยจริงๆอ่ะมีความเปรี้ยวของสตรอเบอรี่พุดดิ้งแบบหวานๆอ่ะอมเปรี้ยวแบบผสมกันแล้วแบบลงตัว
โอเค และเมนูที่ทั้งสองรอคอยก็มาถึงแล้วนะครับ ถึงเวลาแล้ว
ไหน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 
เกมวัดดวงของเราก็คือเกม
เกม
เป่ายิงฉุบ
ง่ายง่ายมาแล้วนี้โอเคง่ายๆคือคนชนะได้กินเลย
2 ใน 3
2 ใน 3โอเคมาเป่ายิงฉุบมาเซียนเลยเนี่ยเคยไหมแข่งแบบต่อแถวเป่ายิงฉุบอะค่ะที่โรงเรียนเซียนมา
สามเป้าใช่ มาเลยทำแบบเด็กๆก็ได้
ยังไงฉันก็ได้กิน
หนึ่งสองสาม
1 2 3
โอเคพี่จิ๋วชนะหนึ่งรอบที่สองครับ
หนึ่ง หนึ่งสองสาม
1 2 3
เนี่ย
โอเคพี่จิ๋วชนะ
ใช่หรอ
ชนะสองแล้ว
สอง ดูเหมือนแพ้ใช่ปะดูเหมือนโกงใช่ปะ
ใช่หรอ อะไรอ่ะเออใช่ไหม
ไม่โกงไม่โกง
1 2 3
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
1 2 3
หนึ่ง สอง สาม
ไม่โกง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 
ใช่ไหม ใช่ไหม
โอเคให้โอกาสแก้ตัวเมื่อกี้ถือว่าเปล่า
โอ๊
โอเคมันดูช้ำดูเหมือนปุ๊บปุ๊บอ่ะ
ย ตากล้อง
อ่ะ
รู้สึกตากล้องจะเอาใจเด็กนะ
ครั้งที่สองเริ่ม อ่ะเป่ายิงฉุบ
1 2 3
หนึ่งสองสามเย้
โอเคโอเค
ยอมรับหรือยัง
ขอหน้าผู้ให้คะแนน
ผู้ชนะผู้ชนะมาเลยมาชิมกันค่ะโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหแบบอยากใช้มือมากเลยคุณผู้ชม เนื้อต้องนุ่มแน่ๆเล
ไม่ได้กินด้วยไม่ได้กินด้วยไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ย นะคะเริ่ม กลิ่นซอสนี่ขึ้นเลย
โอ้ยตอนนี้นะคะผักก็น่ากิน
ดีเนื้อนิ่มถ้าเราหยิบขึ้นมาทานได้เลยนะคะดูดแล้วหลุดเลยอ่ะคุณผู้ชม แบบว่า ดีดีดีงามดีงามดีงามเอาละค่ะและถ้าใครอยากจะมาลองชิมหรืออยากจะมาลองอุดหนุนที่ร้าน Portobello and DESIRE นะคะมากันได้ที่ซอยสุคนธสวัสดิ์ 11 นะคะสามารถเปิดดูทาง Google Map ได้ต้องการสั่ง Delivery กลับบ้านเนี่ยช่องทางด้านล่างนะคะ
อ่ะเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งค่ะทุกคนอย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้เราด้วยค่ะ ตรงนี้เลยเป็นกำลังใจนะคะให้ทีมงานพ่อมดพาไปกันหน่อยค่ะและอย่าลืมนะคะว่าเราก็จะมี EP ใหม่ๆอัปเดตลงที่นี่นะคะทุกวันจันทร์เลยค่ะทุกๆสัปดาห์เข้ามาดูกันได้นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย